และเมื่อวันนี้นะคะที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะได้มีการปล่อยขบวนรถพยาบาลกู้ชีพกู้ภยัยเพื่อดูแลความปลอดภัยประชาชนค่ะ คืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะมูล,ลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้ปล่อยขบวนรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยออกปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ลานอเนกประสงค์มูล,ลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตภายใต้นโยบายขับขี่ปลอดภัยลดความเร็วลดอุบัติเหตุบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความพร้อมของเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภยัยอาสาสมัครและคณะกรรมการมูล,ลนิธิที่มารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเย็นเพื่อเตรียมกำลังคนรวมถึงยาน คนะและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้พร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงคืนข้ามปีค่ะซึ่งทางนายอำเภอภูเก็ตได้กล่าวเปิดงานและให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพร้อมเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่และการทํางานร่วมกันอย่างมีระบบพร้อมด้วยนายเล็กตันติวงไพศาลประธานมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตและนายจารรยขวัญแก้วรักษารษาชการแทนหัวหน้าสนานักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตค่ะ สำหรับการปล่อยขบวนรถในครั้งนี้เป็นการแสดงความพร้อมในการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยเฉพาะในพื้นที่จุดเสี่ยงและเส้นทางหลักเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีอีกทั้งเป็นการสะท้อนถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการลดอุบัติเหตุและสร้างความอุ่นใจให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญของจังหวัดภูกเก็ตซึ่งก่อนที่จะมีการปล่อยขบวนรถ องหุจโจได้ทําการเจิมรถและให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานเพื่อความเป็นสิริมงคลครับตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะมีการจะลืมจะหลองอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอ,อประชาธิพันแจ้งเตือนไว้นะครับว่าในการที่จะไปจุดพลุหรือว่าคมไฟโคมรอยต่างๆจะต้องได้รับอนุญาตจาก นายทะเบียนท้องที่เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับที่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยวันนี้ทั้งหมด 8, 8, 9, แปดแปดสิบนายนะครับแล้วก็อาสาก็สองร้อยสามสิบแล้วก็รถกู้ชีพกู้ภัยก็ประมาณยี่สิบกว่าคันซึ่งเราก็ปล่อยไปตามจุดต่างๆโคกอยหนึ่งจุด,จด,จดสสแล้วก็จุดจุด่าศินแล้วก็จุดเมืองใหม่ศูนย์เมืองใหม่แล้วก็ศูนย์ท่าเรือนะครับแล้วก็ศูนย์กระทู้ ควรยางแล้วก็ศูนย์กระทุกอนามัยควรยางแล้วก็อธิปาตองโรงงานต่ตาตองทั้งหมดเข้ารูวทั้งหมด8จุดนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับหรือว่าเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทางมูลที่กุศลธรรภูเก็ตเรานะครับก็พร้อมนะครับดูแลพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวหรือมาในคืนเค้าดาวในวันปีใหม่นะครับ24ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการตึงกําลังเข้มงวดมากกว่าวันปกติ